เตรียมพบกับสมาร์ทโฟน 5G รุ่นใหม่ ที่มาแรงในราคาที่เข้าถึงได้อีกแล้ว กับ Infinix Hot 60i 5G ที่ราคาเพียง 5,199 บาท จุดเด่นที่ทุกคนต้องสนใจคือชิปเซ็ต Dimensity 6400 ที่แรงเลื่อนจอใหญ่ 120Hz ที่ให้ภาพนุ่มนวลแบตอึด 6000mAh ที่ไม่ทิ้งใครไว้กลางทางแต่เฮ้ยอย่าลืมว่า ในโลกสมาร์ทโฟน ราคาประหยัดนี้มันอาจจะซ่อนความน่าสนใจที่หลายคนมองข้ามไป มาเจาะลึกกันเลยว่าฟีเจอร์เหล่านี้จะเปลี่ยนประสบการณ์การใช้งานของคุณอย่างไร แต่ก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับ Infinix ที่เปิดตัว Infinix Hot 60i 5G อย่างเป็นทางการในราคาไม่ถึง 6,000 บาท นี่สิชิปเซ็ตที่ใช้คือ MediaTek Dimensity 6400 5G ลิงก์นี้มีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับชิปเซ็ตนี้ https://i.mediatek.com new press releasesth MediaTek E0 B9 80 E0 B8 9 B E0 B8 B4 E0 B8 94 E0 B8 95 E0 B8 B1 E0 B8 A7 Dimensity 7400 E0 B9 81 E0 B8 A5 E0 B8 B0 Dimensity 6400 E0 B8 A2 E0 B8 81 E0 B8 A3 E0 B8 B0 E0 B8 94 E0 B8 B1 E0 B8 9A E0 B8 9B E0 B8 A3 E0 B8 B0 E0 B8 AA E0 B8 B4 E0 B8 97 E0 B8 98 E0 B8 B4 E0 B8 A0 E0 B8 B2 E0 B8 9E E0 B9 80 E0 B8 81 E0 B8 A1 E0 B8 81 E0 B8 B2 E0 B8 A3 E0 B9 80 E0 B8 8A E0 B8 B7 E0 B9 88 E0 B8 E0 B8 A1 E0 B8 95 E0 B9 88 E0 B8 E0 B9 81 E0 B8 A5 E0 B8 B0 AI E0 B9 83 E0 B8 AB E0 B9 89 E0 B9 80 E0 B8 82 E0 B9 89 E0 B8 B2 E0 B8 96 E0 B8 B6 E0 B8 87 E0 B9 84 E0 B8 94 E0 B9 89 E0 B9 80 E0 B8 87 E0 B9 88 E0 B8 B2 E0 B8 A2 E0 B8 82 E0 B8 B6 E0 B9 89 E0 B8 99 ซึ่งเป็นชิปที่ออกแบบมาเพื่อประสิทธิภาพสูงในราคาที่ไม่แพงนัก โดยเฉพาะการเชื่อมต่อ 5G ที่เร็วรา วัดสายลมแบตเตอรี่จุใจ 6000 mAh ที่ช่วยให้คุณใช้งานได้ยาวนาน และจอแสดงผลขนาด 6.75 นิ้ว ที่มีอัตราการรีเฟรช 120 Hz ทำให้การเลื่อน หรือเล่นเกมดูลื่นไหลราบรื่นมากขึ้น สำหรับผู้เริ่มต้นลองนึกภาพว่าอัตรา 120 Hz หมายถึงหน้าจอสามารถอัปเดตภาพได้ 120 ครั้งต่อวินาที ซึ่งเร็วกว่าจอทั่วไป ทำให้ไม่รู้สึกสะดุดแม้ตอนดูวิดีโอหรือเล่นแอปพลิเคชันหนักๆ นอกจากนี้ยังมีมาตรฐานความทนทาน IP64 ที่ป้องกันน้ำและฝุ่น ได้ระดับหนึ่งจับคู่กับดีไซน์ฝาหลังที่หรูหราเป็นมิตรกับผู้ใช้ทุกวัย แต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไปคุณภาพของหน้าจอที่มากกว่าที่คิด Infinix Hot 60i 5G ใช้หน้าจอ IPS LCD ขนาด 6.75 นิ้วที่มีความละเอียด HD 720x 1600 พิกเซล ซึ่งอาจไม่สูงสุดแต่เพียงพอสำหรับการดูคอนเทนต์ทั่วไป และอัตรารีเฟรช 120 Hz ที่ทำให้ทุกการเคลื่อนไหวดูนุ่มนวลความสว่างหน้าจอสูงสุด 670 นิตกระจายทั่วทั้งหน้าจอทำให้มองเห็นได้ชัดเจนแม้ ในที่สว่างหรือลองนึกภาพตอนดูหนังกลางแจ้งตอนเย็นๆ ก็ยังสบายตาไม่เบลอ ส่วนดีไซน์หน้าจอเป็นแบบติ่งหยดน้ำ Water Drop Notch Design ที่กล้องหน้า 5MP รูรับแสง f 2 0 ซ่อนอยู่ซึ่งอาจดูเรียบง่ายแต่มีฟังก์ชันครบถ้วนกล้องหลังความละเอียด 50MP รูรับแสง f 1.6 ที่รองรับออโต้โฟกัสและมีโหมดถ่ายรูปมากกว่า 10 โหมด เช่นโหมดกลางคืน หรือถ่ายบุคคลที่ปรับให้ดูสวยงาม ด้วยเทคโนโลยี AI ฟีเจอร์แก้ไขรูปภาพอัตโนมัติก็ช่วยให้ผู้ใช้มือใหม่ ปรับภาพได้ง่ายขึ้น เช่น ลบจุดบกพร่อง หรือเพิ่มความคมชัด โดยไม่ต้องใช้แอปภายนอก และนี่คือส่วนที่อาจทำให้บางคนถกเถียง แบตเตอรี่ 6000 mAh ที่ใหญ่โตแต่ชาร์จช้าไปหน่อยไหม ความจุแบตเตอรี่นี้ช่วยให้โทรสนทนาได้นานสุด 41.2 ชั่วโมง ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ใช้ที่ต้องใช้งานต่อเนื่อง ทั้งวันรองรับการชาร์จผ่านสายความเร็ว 18W ที่อาจไม่เร็วที่สุด ในตลาดแต่มีฟีเจอร์การชาร์จแบบย้อนกลับ Wired Reverse Charging ที่ช่วยชาร์จอุปกรณ์อื่นได้สะดวก เช่นชาร์จหูฟังหรือสมาร์ทวอทช์นอกจากนี้ยังมีมาตรฐาน IP64 ที่ทนน้ำและฝุ่น ระดับเบื้องต้นหน่วยความจำแรม 8GB ที่ทำให้เปิดแอปหลายตัวพร้อมกันได้ลื่นไหลแล พับพื้นที่จัดเก็บข้อมูล 256GB ที่รองรับการเพิ่ม microSD card สูงสุด 2TB ให้เก็บไฟล์ได้เต็มที่ ฟีเจอร์อื่นๆ ก็ครบครันเช่นกันมีพอร์ตเชื่อมต่อหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรสำหรับสายคลาสสิก ลำโพงเดี่ยว ที่ให้เสียงดังพอใช้รองรับ Wi-Fi 5 และ Bluetooth 5.4 ที่เชื่อมต่อได้รวดเร็วเซ็นเซอร์แกนลายนิ้วมือข้างตัวเครื่องที่ปลดล็อกได้อย่างปลอดภัย และระบบปฏิบัติการ XOS 15.1 บนพื้นฐาน Android 15 ที่อัปเดต และปรับแต่งมาให้ใช้งานง่าย ลองมาดูสเปคคร่าวๆของ Infinix Hot 60i 5G เพื่อให้เห็นภาพรวมชัดเจนขึ้น จอภาพ IPS LCD ขนาด 6.75 นิ้ว ความละเอียด HD 720x 1600 พิกเซล อัตรา refresh rate 120 Hz ความสว่างสูงสุด 670 นิต ชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 6400 5G RAM LPDDR4X 8GB หน่วยความจำ 256GB รองรับการใส่ microSD card สูงสุด 2TB กล้องหน้าและกล้องหลัง กล้องหลัก 50MP f1.6 Auto Focus กล้องหน้า 8MP f2.0 หมายเหตุ ในบทความต้นฉบับระบุกล้องหน้า 5MP แต่ในสเปค รายละเอียดระบุ 8MP เพื่อความชัดเจน ระบบเสียง ลำโพงเดี่ยว แบตเตอรี่ 6000 mAh รองรับชาร์จไว 18W การเชื่อมต่อ 5G Wi-Fi 5 Bluetooth 5.4 NFC USB-C รูเสียบหูฟัง 3.5 มิลลิเมตร เซ็นเซอร์ สแกนลายนิ้วมือข้างตัวเครื่อง IR Blaster ทนน้ำทนฝุ่น IP64 ระบบปฏิบัติการ XOS 15 บนพื้นฐาน Android 15 ขนาด 167.64 มิลลิเมตร x 77.67 มิลลิเมตร x 8.14 มิลลิเมตร น้ำหนัก 199 กรัม มาถึงราคาและการวางจำหน่ายที่หลายคนอาจเห็นต่าง 5,199 บาท สำหรับสมาร์ทโฟน 5G ที่มีฟีเจอร์นี้คุ้มค่าหรือเปล่า Infinix Hot 60i 5G วางจำหน่ายในประเทศไทย ด้วยกัน 2 สีคือสีดำ Sleek Black ที่ดูเรียบหรูและสีเขียว Monsoon Green ที่สดใส ในราคา 5,199 บาท สำหรับรุ่น 8GB 256GB ซึ่งเมื่อเทียบกับคู่แข่งในช่วงราคาเดียวกันบางคนอาจบอกว่ามันคุ้มมาก เพราะได้ชิป 5G และแบตใหญ่ แต่คนอื่นอาจเถียงว่าจอไม่ Full HD หรือกล้องหน้าไม่โดดเด่นพอสั่งซื้อได้ง่ายๆผ่านร้านค้าออนไลน์ยอดนิยมอย่าง Shopee Lazada และ TikTok Shop หรือเดินไปหน้าร้านตัวแทนเช่น Banana, Jmart, TG, IT City คิดอย่างไรกับ Infinix Hot 60i 5G คุณเห็นด้วยว่ามันเป็นตัวเลือกที่ดีในตลาดมือถือราคาประหยัดหรือเปล่า หรือมีจุดไหนที่คิดว่าอาจต้องปรับปรุง เพื่อให้สมกับราคา บอกเล่าความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะ อยากรู้ว่าทุกคนมองเรื่องนี้อย่างไร